สวัสดีค่ะรีเบคก้า อัมสตรองนะคะ
ค่ะ <laughs> อันดับแรกนะคะก็ขอขอบคุณค่าย Idol Factory ก่อนเลยค่ะ พี่เชน พี่เซนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เห็นพวกเราสองคนนะคะ ก็อยากขอบคุณทุกๆโอกาสเลยที่ได้รับค่ะ พวกเรายินดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็จริงขอบคุณครูเอที่สร้าง Gap The Series ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกๆท่านที่ทำให้มี Gap The Series เกิดขึ้นทำให้ทุกคนค้นพบสามอนแล้วก็ค้นพบฟรีนเบคค่ะ แล้วก็ขอบคุณกันและกันเนาะ ขอบคุณเบกกี้ที่อยู่ด้วยกันทุกๆการเดินทางของกันและกันเลย ใช่ แล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆค่ะ
Yeah. โอเค พี่พิมพ์พูดภาษาไทย น้องเบคพูดภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ <laughs> Okay, so yeah, thank you to Idol Factory for creating Gap the Series, P Saint, P Shane, Crew A. It made everyone know Freen Becky, and yeah, so it's been a long journey, and I would like to thank Freen for being beside me from day one to now, shaped who I am a lot to make me who I am today, and I hope you are beside me every day, but we did it, baby.
แล้วก็ที่สำคัญเราจะไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าไม่มีทุกๆคนแฟนคลับทุกๆคนเลย แล้วก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ Thank you, love you guys.
ดีใจด้วยครับฟรีนเบคกี้ ต้องบอกว่า Kazz Award 2023 นี้ฮะ เป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าคุณสองคนประสบความสำเร็จอย่างมาก ๆ เลยจริง ๆ ยินดีด้วยอีกครั้งนะฮะ ดีใจด้วยจริง ๆ ฮะ และทุกคนครับเรากำลังจะเข้าสู่รางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้กับ Kazz Award 2023 ครับ กับปีที่ 17 ของ Kazz Award นะฮะ ทุกท่านครับ รางวัลสุดท้ายยิ่งทำให้อุณหภูมิความร้อนของเราเพิ่มขึ้นนะฮะ